เนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีอาชีพเลี้ยงเป็ดนะฮะเลี้ยงหมู
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เผอิญมันมีโรคนะฮะซึ่งตอนนั้นหมูก็ตายเป็ดก็ตาย
อือฮึ
ก็ลำบาก สมัยนั้นผมยังเล็กๆอยู่ก็ยังไม่ได้ช่วยเลย
ท่านมีลูกทั้งหมดกี่คน
สมัยนั้นยังมีลูกอยู่ประมาณสัก 4-5 คนนะฮะและณปัจจุบันนี้ทั้งหมด11 คน
คุณมงคลเป็นคนที่
ของผมเป็นคนที่4นะแต่เป็นลูกชายคนโต
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลี้ยงเราอยู่ในนะอยู่ ในคอกเป็ดนะฮะคุณแม่ก็จับ
ในเล้าหมู
นะแล้วหมูนี่แหละข้าวกอกหม้อก็ไม่มี นะฮะคุณแม่กับพี่สาวๆพี่สาวนะครับก็ไปช่วยกันแกะหอย ได้ค่าแรงค่าจ้างจากการแกะหอยมาก็เอามาซื้อข้าว นะฮะเอาหอยนี่แหละที่แกะนี่แหละ ก็ซื้อเข้ามาก็เอามากินทำกินบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกปลาเรียกปลาเป็ด ที่ให้เป็ดกินเนี่ยก็เอามา
อือฮึ
ต้มให้ลูกๆกิน
ลูกๆกินค่ะ
ก็เลี้ยงกันมาแบบตามยถากรรมนะก็มีก็กินไม่มีก็ไม่มีกิน นะครับ
ในฐานะที่คุณมงคลเป็นลูกชายคนโตของที่บ้าน
ครับ ครับ
มันมีแรงกดดันหรือว่ามันมีแรงผลักอะไรสำหรับเราบางอย่างไหมคะในขณะที่เรากำลังเห็นว่าพ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกด้วยความยากลำบากกับฐานะที่เราต้องบอกว่าจน
มันก็มีแรงเขาเรียกสามัญสำนึกในการที่จะ ทำอย่างไรที่จะช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ
ค่ะ
นะครับผมคิดนะว่าถ้าเราเรียนต่อไปเนี่ย ก็คงจะลำบากมากๆนะทั้งคุณพ่อคุณแม่นะเพราะว่าไม่มีใครแบ่งเบาภาระนะ
ค่ะ
ที่จะสามารถช่วย เหลือเขาได้นะ
อือฮึ ในวันที่คุณมงคลบอกว่าจะออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
อือฮึ
คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยไหมคะ
เขาก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าพ่อแม่นะทุกคนนะผมว่านะก็อยากจะส่งเสียให้ลูกๆเรียนได้สูงที่สุด
สูงที่สุดค่ะ
นะครับไม่อยากให้มีความลำบากเหมือนพ่อแม่นะแต่เราดูแล้วว่าเราก็ตัดสินใจแล้วเนี่ยนะว่ายังไงยังไงเราก็ต้องออกมาช่วยพ่อแม่ไอ้เรื่องเรียนเนี่ยก็เอาไว้ทีหลัง นะเอาไว้ทีหลังไม่เป็นไรเราออกมา
อือฮึ ท่านก็โอเค
ก็ท่านก็ต้องโอเค แล้วถึงตรงนี้เนี่ยเผอิญช่วงชีวิตที่เราออกมาตรงนี้เนี่ยเราเริ่มมาทำประมงแล้ว
ก็คือตัดสินใจเนี่ยในช่วงที่อยู่ในวัยเรียนที่จะไม่เรียนแล้วเนี่ยคือจบที่ป.7
นะ จบป .7
ถ้าจบป.7 เด็กตอนนั้นอายุประมาณกี่ขวบนะคะ14ได้ไหมคะ
54 14 15ประมาณนั้น
เอ๊ะเราจะออกไปจากโรงเรียนเพื่อไปทำอะไรเราจะช่วยครอบครัวยังไง
คือตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่นึกว่าเราจะต้องไปทำอะไรเพียงแต่เรามีสามัญสำนึกว่าเราจะต้องออกไปช่วย
ทำอะไรบางอย่าง
พ่อแม่
อือฮึ
ทำงาน
อือฮึ
หาเงินเพื่อ
งานที่จะทำในวันนั้นคืออะไร
ตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาแล้วเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ได้เริ่มมีการทำประมงแล้ว
อือฮึ
เริ่มลงหุ้นกับน้องเขยของคุณพ่อ
ค่ะ
มาทำประมงแล้วซึ่งพอเขาเริ่มทำมาเนี่ยนะ
อือฮึ
จากเงินประมาณ ลงทุนครั้งแรกเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาท
อือฮึ
นะฮะหมื่นกว่าบาทสองคนกับน้องเขยเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ปลาในทะเลมันเยอะก็มาชวนเรานะ
ค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าตัดสินใจถูก
ซึ่งตอนนั้นที่เราทำเนี่ยที่คุณพ่อเขาทำตอนนั้นทั้งเลี้ยงเป็ดทั้งขายกาแฟมันไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ มันไม่มีทางเลือก
มันขาดทุนหมดอะนะมันก็ไม่มีทางเลือกก็อันนี้แหละอาชีพใหม่
อือฮึ เหมือนคุณเตี่ยเองก็ต้องคิดว่าเอาละอาชีพใหม่ลองอีกสักตั้งนะ
ต้องลองดูถ้าไม่ลองดู
ชีวิตเรามันไม่ลองมันก็จะต้อง
คุณเตี่ยตอนนั้นก็ยังอายุเท่าไหร่30 กว่ามันก็ยังมีไฟอยู่ก็ต้องโอเค
อือฮึ เริ่มต้นที่เราทำอะไรวางแผนให้กับตัวเองยังไงหลังจากออกแล้วเราช่วยตรงไหน
เราไม่มีการวางแผนอะไรนะเพียงแต่เราออกมาเนี่ยช่วยได้ทุกอย่างที่เราทำได้
ที่เราทำได้ เริ่มต้นจากอะไรบ้าง
เริ่มต้นเนี่ยไปเป็นกรรมกร ใช้แรงงานในเรือประมงไม่ว่าจะเป็นการช่วยกู้อวนไม่ว่าจะเป็นการเลือกปลาไม่ว่าจะเป็นการดองปลาไม่ว่าจะเป็นเย็บอวน แม้แต่การเข้าไปช่วยกันทำเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเราก็ไปช่วย
เราก็ช่วยด้วย
นะฮะ
กับเด็กแค่อายุ14ปีเนี่ยคือช่วยทำทุกอย่าง
โอ้โหแต่ตอนไปทีแรกนี่ลำบาก เมาคลื่นโอ้โหเมาสุด
ออกไปทีกี่วันคะ
ๆสมัยนั้นยังออกไปเช้าเย็นก็กลับ
อือฮึ
สมัยนั้นที่ออกไปนะแค่ตรงเพชรบุรีแค่นี้หาดเจ้าสำราญตอนนั้นก็ออกไปจับปลาแล้วก็เข้าฝั่ง
ค่ะ อือฮึ
แต่การเข้าฝั่งเนี่ยก็มาจอดนอกชายฝั่งนะแล้วก็จะมีเรือเล็กที่ออกมาขนถ่ายปลาเข้าไปขายที่บนฝั่งนะตอนนั้นยังไม่มีท่าปลาต้องเอาเรือเล็กออกไปขนไอตอนที่ลงเรือเล็กนี่นะครับโอ้โห
ค่ะ โอ้โห ยังเมาเลย
มันอย่างนี้เลยครับมันโค้ง
<laughs> บนเรือใหญ่ยังไม่เท่าไหร่
เรือใหญ่ยังไม่เท่าไหร่นะเราลงเรือเล็กนี่มันโค้งแบบ เมาอ้วกนะครับ
<laughs> กับสิ่งที่เราเจอหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยเจอมาก่อน
ไม่เคยเจอ
ในวัยแค่14ปีหนุ่มกำลังมองถึงความอดทนของเด็ก14เนี่ยมีไม่มาก
ฮะ
เคยคิดที่อยากจะเลิกไหมคะเลิกไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีคำว่าจะเลิกไม่มี
เคยได้รับสิทธิพิเศษไหมในฐานะที่เราไปช่วยคุณพ่อเราไปช่วยคุณอา
โอ้ยไม่มีนะครับไม่มีสิทธิพิเศษนะฮะนำเหมือนคนอื่นเขามันเหมือนคนงานที่อยู่ในเรือเหมือนกันกินก็กินกับเขาเนี่ย
ทำเหมือนคนอื่นทุกอย่าง ค่ะ อือฮึ
มาตั้งวงข้าวพอทำงานเสร็จก็เอามาตั้งกลางลำแล้วก็กิน
อือฮึ
มีอะไรก็กิน กินกับคนงานนั่นแหละ
ทำในฐานะกรรมกรนานแค่ไหนถึงได้เลื่อนตำแหน่ง
การที่เราทำอยู่เนี่ยคือหุ้นกันอยู่ระหว่าง
ค่ะ
ครอบครัวผมกับน้องเขยเตี่ยเขาเนี่ยก็ทำหุ้นกันอยู่
ค่ะ
พอเราทำขึ้นมาถึงมีฐานะระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
อือฮึ
เราก็มาแยกกันทำ
เพื่อที่เราก็ต้องเลื่อนตำแหน่ง
เราก็เขาก็เอาไปทำเขา
เรารู้งานแล้วเราก็จะเป็นไต้ก๋งเอง
เขาก็เอาไปทำเขาคือเริ่มมีฐานะทั้งคู่แล้วเราก็ โอเคเราเริ่มมีความรู้เป็นสามารถเป็นไต่กงได้แล้วเนี่ย
เราก็สามารถยืนด้วยลำแข้งของเราเอง
เราก็ยืนลำแข้งของเราได้
นานไหมคะกว่าจะเป็นไต้ก๋งได้กี่ปีคะ
ก็ 3-4 ปีนะฮะ 3-4 ปี 3 ปี
จริงๆแล้วเวลาคนที่เขาจะเป็นไต้ก๋งเนี่ยหน้าที่ของไต้ก๋งคืออะไร
จะเป็นคนเอาเรือนำเรือออกไปหาปลา
คือเป็นหัวหน้าที่จะคุมการทำงานบนเรือทั้งหมด
หัวหน้า ทั้งหมดคุมลูกน้องทั้งหมดสั่งงานทั้งหมดก็คือไต่กงเนี่ยก็คือหัวหน้าสูงสุด
ค่ะ อือฮึ ต้องอยู่แบบนั้นกี่วัน
แล้วแต่ช่วงที่เรามีปลาเท่าไหร่
ถึงจะขึ้นฝั่งได้ ค่ะ
นะเรามีปลาเยอะเต็มลำเร็วเราก็เข้าเร็ว
อือฮึ
ถ้าเลยเต็มลำช้าเราก็อยู่นานหน่อยอย่างเช่น 3 วัน
อือฮึ
5 วัน 7 วันหรือ 10 วันหรือ
ก็เราจะกินอยู่ในเรือแบบนั้น
อะไรจะกินอยู่ในเรือ
ในวันที่คุณมงคลเป็นไต้ก๋งเนี่ยมีเรือทั้งหมดกี่ลำคะ
ในวันที่ช่วงที่ผม ขึ้นมาจากฝั่งเนี่ยมีทั้งหมด4ลำ
อือฮึ
นะครับ
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ
ปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งหมด12 ลำ
อือฮึ
12 ลำ
ค่ะคือคุณมงคลยังดูเองทั้งหมด
ครับ
ทำอยู่นานไหมคะที่เป็นไต้ก๋งเอง ทำอยู่กี่ปี
เป็น10 ปีนะฮะเป็น10 กว่าปีประมาณ10 13 13 14 ปี
หลังจาก 13-14 ปีฐานะความเป็นอยู่ของเราตอนนั้นเป็นยังไง
ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเราก็ขยาย
อือฮึ
เรือเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมเราก็มีแค่2ลำ
ค่ะ อือฮึ
ก็เพิ่มเป็น4ลำนะถ้าที่จำได้
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเป็น4ลำแล้วก็มีไต่ที่สามารถแทนเราได้ก็เผอิญได้ตอนนั้นได้เพื่อนนักเรียนผมนะมันก็ออกไปเรือก็พาไปด้วย
อือฮึ
เราก็ไปฝึกงานด้วยกันก็เรียนรู้งานด้วยกันเขาก็
ค่ะ
มาเป็นไต่แทนเราเหมือนไว้ใจได้เพื่อนกัน
เหมือนเรามีตัวแทน
เรามีตัวแทนแล้วก็ไว้ใจได้
อือฮึ ค่ะ
ก็เลยโชคดีเราก็มีคนที่ไว้ใจสามารถดูงานแทนเราได้
อือฮึ
เราก็ขึ้นมา
ในระหว่างที่คุณมงคลเป็นไต้ก๋งอยู่นั้นเนี่ย มันทำให้เรานึกถึงในวันที่เราจบป.7 ไหมคะ
เราก็มานึกดูว่าที่เราเรียนเนี่ยมันน้อยไป ใช่ไหมมันก็น้อยเกินไปมันก็เหมือนกับว่า มันมีปมด้อยนิดๆนะฮะที่เราไปเจอเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆก็จบไปหมดแล้ว
ค่ะ อือฮึ
จบปริญญาตรีเป็นทนายความเป็นอะไรกันนะฮะเราก็ บางทีเราไปเที่ยวกับเขาไปสังคมกับเขาคุยกันเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเฮ้ยมันคุยอะไรกัน
อือฮึ
ใช่ไหมเราก็เอ๊ะมันคุยอะไรบางทีเราถามก็ไม่ค่อยบอกเรา เราไม่เป็นไรเราก็พยายามที่เราจะ หาความรู้เพิ่มเติมนะฮะหาธุรกิจไปด้วยหาความรู้เพิ่มเติมไปด้วย
มันเหมือนเรามีปมด้อยอยู่แล้วมันทำให้เรารู้สึกคิดผิดหรือคิดถูกที่ออกมาจากในวันที่เราจบป.7
เราคิดว่าเราไม่ได้คิดผิดนะ
อือฮึ
ถ้าผมไม่ออกมาตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ผมว่า ผมเรียนต่อเนี่ย จนจบปริญญาเนี่ยผมว่าป่านนี้ผมยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่
อือฮึ
ผมว่าครอบครัวเราก็ยังน่าจะจนอยู่ ไม่ได้มีอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตัดสินใจในวันนั้นเนี่ย
ผมก็คิด
มาถูกทาง
ถูกครอบครัวบางครอบครัวก็คิดว่า เอาละ ยังไงยังไงพ่อแม่ส่วนใหญ่จะทำเอง ลูกเนี่ยเรียนไปเถอะ กลายเป็นว่าลูกเนี่ยก็มองว่าพ่อแม่ทำได้ก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปช่วยอะไร
ค่ะ
ซึ่งเป็นการสอนที่ไม่ค่อยถูกต้องนักจริงๆน่าจะให้
อือฮึ
พ่อแม่ก็ลำบากลูกก็น่าจะมาลำบากมาช่วยพ่อแม่ผมว่า
ต้องลำบากด้วย อือฮึ
นะครับการเรียนเนี่ยถ้าเราเรียนดีเนี่ยเรามีโอกาสมีช่องทางเราก็เรียนได้ เรียนรู้จากการปฏิบัติงานนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับ การที่เราจะมาเรียนเสริมให้ได้ปริญญาเนี่ยมันก็เป็นใบประกาศนียบัตรที่เหมือนกับว่าเป็นใบประกาศใบหนึ่งเท่านั้นเองแต่ประสบการณ์เนี่ยเราสำคัญ
อือฮึ สำคัญกว่า
แต่พอมาขึ้นมาอยู่บนฝั่งเนี่ยนะเราก็มาดูที่ว่าช่องทางไหน
ลู่ทางอือฮึ
ลู่ทางที่เราจะไปเรียนยังไงบ้าง
ค่ะ
เราก็เลยไปหาที่กศน.ที่นี่ นะการศึกษานอกโรงเรียน
ก็คือไปเริ่มจุดเริ่มต้นคือเราเริ่มที่
ผมว่าเป็นสิ่ง
กศน.
ที่ภาครัฐทำถูกต้อง
อือฮึ
นะครับการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยสามารถสร้างอนาคตให้กับคนได้เยอะแยะมากมาย นะครับ
เหมือนกับที่สร้างให้กับคุณมงคลคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าจากเด็กชายมงคลที่จบป.7 แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่เก็บ มุ่งมั่นทำงานตลอด10กว่าปีแล้ววันหนึ่งตัดสินใจกลับมาเรียนแล้วต้องใช้ความมุ่งมั่นอีกแค่ไหนถึงจะมีวันนี้ช่วงหน้าติดตามค่ะ ทุกอย่างดูเหมือนจะดีระบบก็ดีธุรกิจการประมงที่ทำอยู่ก็ดีแล้วเซียนหุ้นล่ะคะมายังไง
<laughs>
โอ้โห
อาหารก็อร่อย จักรยานก็อร่อย
อาหารอร่อยเนี้ยเข้าใจแต่จักรยานอร่อยเนี้ยไม่เข้าใจแต่เราได้ข่าวมาว่าแก๊งเนี้ยมันไม่ธรรมดาจริงๆด้วยความที่อาจจะแบบว่าซ่าลีลาแบบว่าฟุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอย่างนี้หรือว่าราคาของแต่ละคันเนี่ยมันไม่เบา
ก็นิดนึงครับก็ใช่ครับ
เอาไปลองมั่ง
สนับสนุนโดย ดัชชี่ไบโอ ประโยชน์ดีๆ มีได้มากกว่าด้านเดียว กรุงศรี First Choice ช้อยเดียวที่ใช่ เปปทีน อยากให้ทุกคนมีความคิดดีๆ ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทาง
เป้าเนี่ยที่เราตั้งไว้อย่าให้ไกลเกินฝันนะถ้าไกลเกินไปความมุ่งมั่นที่เราจะไปถึงมันค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะพอยากเดี๋ยวเราจะท้อซะก่อน
อือฮึ
ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วผมว่าไม่ยากเกินความสามารถของมนุษย์หรอกที่จะทำ
เป้าหมายของแขกรับเชิญในรายการสุริวิภาคืนนี้บอกว่าชัดเจนมากคุณผู้ชมค่ะ 1. ต้องหลุดพ้นออกมาจากความจนที่ตัวเองเคยเจอนั้นให้ได้ 2. ต้องมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าต้องมีความสุขทั้งครอบครัวด้วย ทำยังไงถึงจะเจอทั้งสองสิ่งนี้ แขกรับเชิญของเราตัดสินใจที่จะกลับไปเป็นนักศึกษาตอนที่ตัวเองวัยเกือบจะ 30 แล้ว
ครับ
ตอนนั้นเริ่มเรียนกลับมาเรียนกศน.อายุเท่าไหร่ละคะ
ก็ประมาณสัก28 29ได้นะก็เราก็หาช่องทางที่เราจะมาเรียนต่อเพื่อให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะเราก็มาสอบเทียบนะครับ
จริงๆคุณมงคลเป็นคนเรียนเก่งไหมคะตอนในวัยเด็ก
อ๋อถ้าจนช่วงนั้นเนี่ยเราก็อยู่ที่ระดับ1 2 3แข่งกันอยู่กับเพื่อน
อู้เก่ง
นะ ก็ต้องป เริ่มตั้งแต่ป.1ถึงป.7 เนี่ยก็อยู่ใน
ค่ะ เพราะฉะนั้นการเรียนกศน.ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะเราก็อาศัยที่เรามีประสบการณ์ด้วยแล้วเราก็มาสอบเทียบนะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ น่าจะอยู่ที่3ปีนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยพอเราสอบเทียบก็เราสอบมัธยมม.3
ค่ะ
ก่อน
ค่ะ
มัธยมต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาประมาณ ปีกว่านะเกือบ2ปีแล้วก็มามัธยมปลายก็ใช้เวลาปีกว่า พอเราจบตรงนั้นแล้วเนี่ยเราได้ ใบประกาศนียบัตรม.6 แล้วเนี่ย <clears throat> เราถึงจะไปเรียนต่อมหาลัย
มหาวิทยาลัย
ครับ
ตั้งใจที่จะเรียนอะไรสำหรับมหาวิทยาลัย
ตั้งใจเลยเนี่ยก็อยากจะเรียนทางด้านกฎหมาย
หลังจากเรียนกฎหมายปริญญาตรีแล้วเนี่ยมาต่อโทด้านไหน
มาต่อโททางด้าน บริหารภาครัฐนะฮะเขาเรียกรัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเรามาได้เรียนรู้ทางด้านงานบริหารอีกซึ่งพอเรามีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยสองตัวเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะ ในเรื่องการเป็นภาวะผู้นำการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยได้มากทีเดียว
ค่ะ ในวันที่กลับไปเรียนเป็นนักศึกษาตอนตัวเองที่เกือบจะ30แล้วเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆไหมคะมันเหมือนเราเป็นเด็กโข่งไหมอะ
มันก็แปลกสิครับมันก็กลัว